สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อดิศรแฟมิลี่นะครับผม ตีห้าสี่สิบสามนาทีครับ เช้าเร็วมาก เวลาเดินทางรวดเร็ว ป้องกันยุงก่อน นึ่งข้าวเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำ วันนี้เป็นวันเสาร์แล้วก็เป็นวันพระด้วย เดือนสิงหา วันพระขึ้นแปดค่ำเดือนเก้า วันพระขึ้นแปดค่ำเดือนเก้า เจ้าหมีมารายงานตัวแล้วนะครับหนึ่งตัว เห็นไหม นุ้ยก็มาเหรอลูก ครับ นุ้ยบอกว่านุ้ยก็มาจ้า ระหว่างรอนึ่งข้าวนะครับทุกคน ทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆ ระหว่างรอนะครับ ระหว่างรอระหว่างรอ ตั้งกล้องสูงๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวลุกขึ้นเดี๋ยวลุกลงนะฮะ ตั้งนาฬิกาปลุกตั้งแต่ตีห้านะครับแต่ก็ โอเอโอเออยู่นะครับผมก็ รู้สึก เพลียๆมาสองวันแล้วนะครับตอนเช้ารู้สึกแบบปวดเนื้อปวดตัวตั้งแต่ไปออกกำลังกายมานะครับ ช่วงเช้ามาจะอ้อแออ้อแออยู่ช่วงนี้นะครับแต่ก็ บังคับให้ตัวเองต้องตื่นนะครับ ตีห้าถ้าไม่ตื่นตีห้าถึง ตีห้า ตั้งนาฬิกาไว้ถ้าไม่ลุกก็คือนอนต่ออีกนิดนึงก็คือตีห้าครึ่งต้องลุกนะครับโอกาสสุดท้ายแล้วถ้าไม่ลุกก็คือ ไม่มีโอกาสได้ใส่บาตรเพราะว่าจะตื่นไม่ทันครับจะเตรียมอะไรไม่ทันเลย ทั้งจะนึ่งข้าวทั้งจะไปซื้อกับข้าวทั้งจะอาบน้ำนะครับจะไม่ทันเวลาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับฉะนั้นก็อย่างที่ เอฟ ซี เห็นนะครับตอนนี้ก็กำลัง เร่งนึ่งข้าวแล้วก็ทำไข่ต้มนะครับ กับข้าวพื้นฐาน ต้มไข่ อย่างน้อยก็ได้ไข่ต้มใส่บาตรนะครับแต่ถ้ามีเวลาก็คืออาบน้ำแล้วก็ไปดูกับข้าวเพิ่มนะครับ แก๊สก็รู้สึกสี ไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่นะครับ สีของแก๊สเชื้อเพลิง เราใช้มา หลายสัปดาห์แล้ว ตั้งแต่ผมไปกรุงเทพกลับมา ก่อนไปกรุงเทพอีกนะครับ ข้าวเหนียวขึ้นอาย รอบที่สองแล้วนะครับรอบแรกผมใส่หน้าไปแล้วก็เอาเขา เอาข้าวเหนียวมีข้าว ข้าวเย็น ในกระติบข้าวด้วยนะครับเอาลงไป ตอนนี้ก็ ขึ้น ความร้อนขึ้นรอบที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นอีกรอบนึงก็จะใส่นะครับ ตีห้าห้าสิบห้านะครับ มีใครมีโชคมีลาภก็ยินดีด้วยนะครับทุกคนนะฮะ ผมกับพ่อตาเมื่อวานนี้ก็ฉิวนะฮะ พากันซื้อศูนย์ห้าและออกห้าศูนย์นะครับ โอ้สื่อกัมพูชาไม่กล้าสัมภาษณ์แม่ทัพแม่ ทหารที่สาบสูญนะครับทุกคน ก็ มีข่าวกรองยืนยันเนื้อหาข่าวได้นะครับจาก กองพันเขมรนะฮะ ตรวจสอบแล้วยอดหายจากหน่วย บี เอช คิว นะครับ Bodyguard Headquarter เนี่ยนะครับเสียชีวิตนะฮะ เจ็ดร้อยสี่ confirm นะครับ ทหาร บี เอช คิว หายไป เจ็ดร้อยสี่ ที่หายสาบสูญนะฮะ ก็นั่นแหละครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ทุกๆครอบครัวที่สูญเสียนะครับ ทั้งทหารไทยแล้วก็เขมรนะฮะ เจมส์ มิลเนอร์ อดีตผู้เล่นของลิเวอร์พูล ตอนนี้อยู่กับทางไบรตันนะครับ เปลี่ยนเบอร์เสื้อ เปลี่ยนเปลี่ยนเบอร์เสื้อมาใช้เบอร์ ยี่สิบ เพื่อเป็นเกียรติให้กับดิโอโกโจต้านะครับ หัวหอกผู้ล่วงลับ สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับ ตอนนี้กำลังเร่งนึ่งข้าวนะครับ ก่อนที่จะไปอาบน้ำนะครับ เตรียมใส่บาตรช่วงเช้านะครับ ไม่รู้จะไปซื้อกับข้าวทันหรือเปล่านะฮะ สวัสดีคุณเจนนี่ด้วยครับ สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อนะครับ แอดอดิศรวันนี้ตื่นสวยนิดนึงนะ ตื่นสาย ตื่นสวยนิดนึง สายแล้วนะครับ ขึ้น ความร้อนขึ้น รอบที่สามแล้ว สาเหตุที่นึ่งนานนี่คือเป็นข้าวเก่านะทุกคนนะ มันเป็นข้าวเก่า ก็เลยนึ่งนานหน่อย ถ้าเป็นข้าวใหม่หลายๆคนก็คงนึ่งแป๊บเดียว สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับ ขอบคุณคุณเจนนี่นะครับ และมาให้กำลังใจ ทักทาย เวลาเตือนละ มีเวลา เวลาของเรา ต้มไข่สี่ฟอง มวยข้าวไม่เอาลงจากหม้อนะครับ เนื่องจากว่าหนู หนูกัดครับ เอาวางข้างล่างไม่ได้เลย ซื้อมากี่อันก็พังหมดครับ ก็เลยคุยกับพ่อตาว่า ให้เอาไว้ในหม้อนึ่งเลยนะครับ ทุกคนจะเห็นว่า ข้าวเสร็จทำไมไม่เอาออกนะครับ หนูกัด นะครับ ก็เลย ใช้ เอาไว้คาหม้อไปเลยนะครับ ทุกคนนะ ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมไม่เอาออกนะฮะ เอาออกปุ๊บนี่คือพังครับ ขอบคุณสำหรับไลฟ์แรกด้วยนะครับ ขอบคุณคุณเจนนี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำอาบท่าเดี๋ยว ถ้ามีเวลาก็จะได้ไปซื้อข้าวเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ หน้าบ้านตอนที่ใส่บาตรตอนเจ็ดโมงเช้านะครับ ขอบคุณไลฟ์แรกด้วย ขอบคุณคุณเจนนี่ ขอบคุณพี่เล็ก ขอบคุณแอดบีมและทุกๆคนครับสำหรับไลฟ์แรกนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีไลฟ์ที่สองตอนเจ็ดโมงครับ อาบน้ำก่อน